สวัสดีทุกท่านนะครับ เจอเจอกันในช่วงเย็นๆนะครับของวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ของดอก บี เอ็ม ที่ยังเหลืออยู่บ้างนะครับ ก็ไม่เยอะ เป็น บี เอ็ม สิบห้า นิ้วนะครับ อาจจะมีในส่วนของ โครงลอกบ้างนะครับ หรือ ซ่อมหมวกบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูหน้าดอกนะครับ ดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็ดอกนี้นะครับ อาอาจจะมี ในส่วนของโครงนะครับ ลอกบ้างนะครับ สีกระดาษก็จะซีดประมาณนี้ นะครับ ดูด้านด้านในไว้นะครับ ก็ไว้เดิม อันนี้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งดอก นะครับ ก็ อาจจะมีเสียงเบียดนิดๆนะครับ ในหนึ่งดอกนี้นะครับ แต่ว่า มันจะเป็นแค่บางจังหวะนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกติเลย เปิดก็ไม่มีเสียงอะไรนะครับ ดอกละพันสามห้าสิบนะครับ ตัวนี้พันสามห้าสิบ ตัวนี้ก็พันสามห้าสิบนะครับ ตัวนี้ก็ซ่อม หมวกนะครับ ผมหมวก ตัวนี้ก็ซ่อมหมวก ตัวนี้ก็ซ่อมหมวกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ คู่นี้ หมวกอาจจะมียุบนิดๆ ยุบนิดๆนะครับ ดอกนั้นถือว่าสวยเลย นะครับ ก็ ตัวนี้ขอพันสี่ พันสี่แล้วกันนะครับ ดอกละพันสี่มีสองดอก ตัวนี้เป็น สิบห้านิ้วทำเบสได้นะครับ เป็นโครงหล่อ โครงหล่อผมถอดออกมาจากตู้ ที บี Audio Sound นะครับ หรือทางค่ายชัชวาลซาวด์ชัยภูมินะครับ ก็ใส่มาในตู้ โครงหล่อสิบห้านิ้ว นะครับ สไปเดอร์น่าจะสองชั้นนะครับ ไว้เดิม หน้าดอกสวยๆ ไว้สี่นิ้วทำเบสนะครับ คู่ละ สามพัน บาทไม่รวมส่งนะครับ คราวนี้ เค สองสอง ดอกละแปดร้อยนะครับ สิบห้านิ้ว ตัวนี้ก็สิบห้านิ้วนะครับ กลุ่มนี้สิบห้านิ้วหมดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของดอก ตัวนี้เป็น โคโรนาโบโลนะครับ ของโอบอ้อม สิบแปด นิ้ว แม่เหล็กสองก้อนนะครับ นี่นะครับเป็นแม่เหล็กสองก้อนนะครับ ดอกจะเหมือนพวก พี อาร์ นะครับ เป็นโครงหล่อ สไปเดอร์หนาๆประมาณนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นเสียบ สายลำโพงนะครับผม ตัวนี้มีการซ่อมหมวกทั้งสองดอกนะครับ คลิปนี้เอาแค่ดอกละ สองพัน ก็พอนะครับผม เป็นราคารับเองก่อน เป็นของหล่อเสียงดีเบสออก ตุบๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโครงสีเหลืองสวยๆเลย ไว้สี่นิ้ว Royal นะครับ ตัวนี้เป็น เอส พันสอง นะครับ ตัวนี้ไฟ standby ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ฝาไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวแบ่งกันไปแล้วกันนะครับ ในราคา หกพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นราคารับเองก่อนนะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สนะครับ ในส่วนของ Behringer แท้นะครับ Super X Pro ซี เอ็กซ์ ราคา หกพันเก้าร้อย บาทพอนะครับ คอร์สสามทางนะครับผม คลิปสั้นๆประจำวันนี้ สวัสดีครับ